ยุคนิวเคลียร์เปิดฉากขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อสหรัฐทดสอบระเบิดปรมาณูลูกแรกที่อลาโมกอโด รัฐนิวเม็กซิโก ก่อนจะทิ้งระเบิดโจมตีฮิโรชิมะและนางาซากิในเดือนถัดมา ขณะที่สหภาพโซเวียตทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โลกเกิดการทดสอบนิวเคลียร์กว่า สองพัน ครั้ง สหรัฐ หนึ่งพันสามสิบสอง ครั้ง สหภาพโซเวียต เจ็ดร้อยสิบห้า ครั้ง ฝรั่งเศส สองร้อยสิบ ครั้ง สหราชอาณาจักรและจีน สี่สิบห้า ครั้ง หลังจากการลงนามสนธิสัญญาว่าด้วยการห้ามทดสอบนิวเคลียร์โดยสมบูรณ์ หรือ ซี ที บี ที ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีการทดสอบนิวเคลียร์เพียง สิบ ครั้ง คืออินเดียและปากีสถาน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเกาหลีเหนือปี สองพันหก ถึงปี สองพันสิบเจ็ด สหรัฐทดสอบครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ขณะที่จีนและฝรั่งเศสทดสอบครั้งสุดท้ายอีก สี่ ปีถัดมา ส่วนรัสเซียไม่เคยทดสอบหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลาย แม้จะจัดซ้อมรบนิวเคลียร์และทดสอบขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์หลายครั้งก็ตาม
Warren and Vandenberg Air Force Bases conducted an operational test launch on August second, twenty twelve at Vandenberg.
เหตุผลของการยุติทดสอบ นิวเคลียร์ เกิดจากความ กังวลต่อผลกระทบต่อมนุษย์และ สิ่งแวดล้อม โดย เฉพาะในแถบแปซิฟิกและคาซัค
Today's test launch used an intercontinental ballistic missile Tandem
สถาน ที่ได้รับผลจากกัมมันตรังสี
designed at Effie Warren Air Force Base.
จนส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนหลาย
Missile was transported and traveled approximately four thousand two hundred miles test squadron
ล้านคน ขณะเดียวกัน การจำกัด การทดสอบ ยังช่วยลดความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจใน
thirtieth Space.
ช่วงสงครามเย็น
The I C B M was equipped with
สำหรับสนธิสัญญา ซี ที บี ที ห้ามการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ทุกประเภททั่วโลก รัสเซียลงนามปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และให้สัตยาบันในปี สองพัน สหรัฐไม่เคยให้สัตยาบันแม้จะลงนามไปแล้วก็ตาม จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเพิกถอนการให้สัตยาบันของรัสเซียเพื่อให้สอดคล้องกับสหรัฐ การรื้อฟื้นการทดสอบนิวเคลียร์อาจมีเป้าหมายเพื่อเก็บข้อมูลหรือส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ เนื่องจากการทดสอบจะช่วยศึกษากลไกการทำงานของอาวุธนิวเคลียร์รุ่นใหม่ และทดสอบประสิทธิภาพของอาวุธรุ่นเก่า สหรัฐยังสามารถแสดงให้รัสเซียและจีนเห็นถึงอำนาจได้อีกด้วย แม้ว่าจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ในครอบครองของแต่ละประเทศจะเป็นความลับ แต่ข้อมูลจากสหพันธ์นักวิทยาศาสตร์อเมริกันชี้ว่า รัสเซียมี ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หัวรบ สหรัฐมี ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หัวรบ ขณะที่สมาคมควบคุมอาวุธประเมินว่า รัสเซียมี ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ หัวรบ สหรัฐมี ห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า หัวรบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ช่วงสงครามเย็น โลกมีหัวรบนิวเคลียร์มากกว่า เจ็ดหมื่น หัวรบ ส่วนใหญ่เป็นของสหรัฐและสหภาพโซเวียต แต่ปัจจุบันเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หัวรบ จีน หกร้อย หัวรบ ฝรั่งเศส สองร้อยเก้าสิบ หัวรบ สหราชอาณาจักร สองร้อยยี่สิบห้า หัวรบ อินเดีย หนึ่งร้อยแปดสิบ หัวรบ ปากีสถาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หัวรบ อิสราเอล เก้าสิบ หัวรบ เกาหลีเหนือ ห้าสิบ หัวรบ ทั้งสหรัฐ รัสเซีย และจีน ต่างกำลังเดินหน้าปรับปรุงคลังแสงนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ จนอาจนำโลกกลับสู่ยุคการเผชิญหน้าทางยุทธศาสตร์อีกครั้ง